สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะอยู่ในรายการระหว่างเทรนด์อยู่กับ AIS VJ A ค่ะ ถ้าพูดถึงตอนนี้นะคะคงไม่มีอะไรนะที่ฮอตไปกว่าอากาศร้อนๆของบ้านเรา เฮ้ย ไม่ใช่สิต้องเป็นเทศกาลประจำปีของเรานะคะ นั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นอกจากทำบุญไหว้พระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยขาดไม่ได้ และตัวเอเองนะคะก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือการออกไปเล่นน้ำนั่นเอง ถ้าพูดถึงการเล่นน้ำแล้วเนี่ยเพื่อนๆสงสัยเหมือนเอไหมคะว่าอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขามีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันยังไง แล้วนี้นะคะเอมีแขกรับเชิญนะคะสุดพิเศษเลย2ท่าน เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์นะคะแนวคิดวิธีการเล่นนะคะว่ารูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่เนี่ยจะแตกต่างกันไง เดี๋ยวไปชมกันเลย และตอนนี้ทั้งสองคนก็อยู่กับเราแล้ว ดรณัฐการสุวรรณธาราและ AIS VJ Cheang ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะพูดถึงอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนเลยของคนรุ่นเก่าที่จะมาเล่านะคะถึงประสบการณ์แล้วก็การเล่นน้ำในวันสงกรานต์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ฟังคำว่ารุ่นเก่าแล้วใจหายนะคะ คงจะไม่ถึงขนาดรุ่นเก่านะคะ อาจไปว่าเป็นคนร่วมสมัย ถ้าถามว่าการเล่นน้ำในสมัยนั้นเป็นอย่างไร การเล่นน้ำของคนในยุคนั้นก็อาจจะมีความหลากหลายกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเล่นที่วัดกันส่วนใหญ่ คือพอบอกเป็นวัดปั๊บนะคะ การแต่งกายก็จะต้องมิดชิดนิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วอย่างที่เขาบอกนี่คือเสื้อลายดอกอันนี้ดอกขนาดนี้พอไหมคะ
อืม ค่ะ อันนี้ดอกเยอะนะคะ
อ๋ออันนี้ดอกเยอะไปแต่คือเป็นสีสันแบบนั้นเลย
ก็จะเป็นสีสันอาจจะมีดอกบ้างนะคะตามประเพณี
ค่ะ
แต่เราก็จะมีคำที่เราจะได้ยินบ่อยๆ คือรดน้ำดำหัวคำว่ารดน้ำก็หมายความว่าเราจะต้องไปหาผู้ใหญ่นะคะในศัพท์ที่ว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ยให้พรเราให้อภัยเรา
ค่ะ
ดำหัวก็หมายถึงผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องมาเอาน้ำที่เราไปพรมที่ศีรษะเรานะคะ เพื่อจะให้เป็นการอวยพรให้เรา
อ๋อนี่ก็คือเป็นการขอพร
ค่ะเป็นการขอพรเป็นการให้อภัยกันเป็นการอะไรนั่นคือประเพณีเก่าๆที่เขาทำกันมา
และการสาดน้ำสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยต่างกันไหมคะ
ค่ะ ก็อาจจะต่างกันในเรื่องของความจำกัดของความสนุกอาจจะแตกต่างกันไปคนยุคนั้น คืออาจจะบอกว่าการโดนน้ำสาดในวันสงกรานต์เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะใครไม่โดนสาดนี่นะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะแบบทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาสาดเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะต้องมีเหมือนกันมีมุมเหมือนกันว่าเดินไปแล้วไม่โดนสาดนี่กลับมาก็อาจรู้สึก
อ๋ออันนี้ มีใช่ไหม
รู้สึกแย่
ผิดหวังหน่อยนึงใช่ไหมคะแต่อาจจะต่างกันนะคะแต่สมัยนี้การแต่งกายใช่ไหมคะจะโดนสาดนี่อาจจะต้องมีการแต่งกายที่ยั่วยวนให้อยากสาดหน่อยนึงแต่สมัยนั้นก็คืออาจจะเป็นความสวยทำให้อยากสาดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ มาแบบว่ายืนโปรยยิ้มมาเลยทีเดียวได้ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นแบบว่าหนึ่งความคิดนะคะหนึ่งความคิดเห็นเลยแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะของคนสมัยก่อนเรียกว่าร่วมสมัย
ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะร่วมสมัย
เนาะ <laughs> และอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะกับ AIS VJ เฉียงของเราสมัยใหม่เนี่ยการเล่นน้ำถือว่าแตกต่างไหม
โอ้โหแตกต่างมากเลยทีเดียว
อ่า
สมัยนี้อย่างสมัยเนี้ยมีหลายปัจจัยอย่างแรกเลยต้องเต็มที่ต้องรุนแรง
ค่ะ
เราจะมาปืนฉีดน้ำแบบนี้ก็เบาไปแล้วนะเดี๋ยวนี้
นี่นะแบบนี้
<laughs> อืม
แบบนี้เบาไปแล้ว
เรายังถือว่าเบา
ปกติเราก็จะเห็นสงกรานต์รถกระบะเต็มไปหมดใช่ไหมครับแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็สาดตุ้มตุ้มปะปองป้าบป้าบอย่างนี้ตลอดถูกไหม
ค่ะ
ต้องมีแบบว่า sound effect ตลอดด้วย
ใช่แล้ว prop ต้องเต็มหน้าแน่นชุดแน่นชุดเดี๋ยวนี้ไม่มิดชิดนะมิดชิดแบบไม่อยากสาดสาดไปก็ไม่เห็นอะไรถูกไหมครับต้องแบบ
อืม ใช่
สาดไป
โอ้อยากจะสาดให้
สาดแล้วต้องเห็น
เดี๋ยวสาดไปก็ไม่เห็นอะไรนี่หมายความว่าไง
แบบมันหลุดออกไป ก็คือสาดไปก็แบบเฮ้ยมันไม่มีลุ้นอ่ะ
อ๋อไม่ได้
เออมันต้องแบบนิดนึง
เดี๋ยวนี้ไม่ทันศาสตร์ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะพี่ว่าไม่ใช่
ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มา
แบบ
ใช่
แบบว่าเต็มมาก
นี้สาดตุ้มหลุด
คือไม่ต้องลุ้นแล้ว
แหม
<laughs> อะไรอย่างนี้
อันนี้คือพูดถึงหน้าเต็มจะไปเล่นน้ำสงกรานต์เดี๋ยวนี้หน้าต้องเต็มแล้วเหรอ
หน้าถ้าหน้าไม่แต่งมันก็
อืม
ไม่น่ามองถูกไหมครับ
อ๋อ
สาวๆก็เลยต้องแต่งหน้าเพราะว่าเอ้ยอยากสาดเพราะว่าเดี๋ยวนี้สาดน้ำไม่ใช่สาดแค่เย็นๆรู้สึก
อืม
ค่ะ
ดีแล้วรู้สึกสาดเพื่อเฮ้ยสวยจังน่ารักจัง
ค่ะ สาน
แล้ว
อยากทำความรู้จักเพิ่มเติมด้วย
สัมพันธ์ อืม
แล้วมาพูดถึงเนี่ยสำหรับการเตรียมตัวหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับก่อนที่แบบว่าเราจะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยมี
สวยก่อน
ค่ะ
การเตรียมตัวต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะในยุคของพี่เนี่ยอาจจะต้องมีอุปกรณ์บ้างนะคะอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยอาจจะเป็นยุคของพี่เลยนะคะไม่เยอะนะคะไม่มากนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างจากยุคของน้องเขาใช่ไหมคะอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบง่ายๆนะคะพกพาได้เวลาใครฉีดมาเราฉีดไปก็ยังใช้ตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าความรุนแรงอาจจะไม่เท่า
ค่ะ อ่า นี่ อืม อ๋อ อันนี้คือไม่ถึงขนาดตอนใช้ยุคที่เป็นขันพรมน้ำอบ
อืม อันนั้นเราก็ทำแต่ทำกับผู้ใหญ่มากกว่า
อ๋อแล้วมาดูความคิดเห็นของเด็กสมัยใหม่บ้างดีกว่าพกกันไหมแบบนี้
<laughs>
เอ้ยมันอาจจะมีไว้เป็น
มีไหม
prop
มีไว้เป็นพ็อปถือสวยๆสวยๆหล่อๆกันไป
แต่จริงๆแล้วถ้าเตรียมตัว
อืม
ผู้ชายคง ไม่ได้เตรียมอะไรมากครับเตรียมที่อุปกรณ์มากกว่าว่าขันน้ำแข็ง
ค่ะ มีน้ำแข็งเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว
แป้ง ใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเฮ้ยเลือกเสื้อผ้านิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอาจารย์ใช่
อื ม
ใช่ค่ะ
ไหมครับอาจจะปิดแต่เดี๋ยวนี้เอ้ย
อืม
จะใส่ยังไงให้สวยๆวันนั้นแล้วก็รวมถึงพวกครีมกันแดดด้วยเพราะว่าเมืองไทยก็ร้อนนะครับ
เปิดเต็มที่ ค่ะ อืม แล้วอืม
มีการแบบว่าต้องทาครีมก่อนออกด้วย
ถ้าไม่ทาอีก 3วันต่อมาก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งได้แต่อยากถามอาจารย์เหมือนกันว่าเมื่อก่อนเวลาเรียนภาษาไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะมีประเพณีสงกรานต์แล้วจะมีรูป่เด็กที่แบบว่า
ใช
ช้อนจากขันแล้วก็แบบ
แบบว่า เบาๆ
ใช่ค่ะ
มีจริงไหมครับ
เบา
คือมีนะคะ มีเพราะว่าเป็นการเหมือนกับว่าเป็นวันปีใหม่ ก็อยากขอพรผู้ใหญ่ อะไรที่ทั้งปีที่เราทำผิดพลาดไป ก็อยากให้ผู้ใหญ่ให้อภัยเรา
ๆค่ะ
คือประเพณีเหล่านี้มันยังคงเอาไว้นะคะ
อ
ถ้าถามว่าเด็กยุคใหม่ไม่มีเลย
ืม
คืออาจจะให้คิดสักนิดนึงก่อนจะออกไปเล่นอย่างสนุกสนาน
อ่
ครับ
ต้องรู้นะคะความสนุก
า
อันนี้ถ้าเราติดตามข่าวเราจะเห็นนะว่าประเทศสิงคโปร์นะคะปีนี้เป็นปีแรกนะคะของเขาที่มีการจัดประเพณีวันสงกรานต์นะคะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับของบ้านเรานะคะ ตรงนั้น
อืมเขาก็สงกรานต์และอย่างนี้แบบความสนุกจะเหมือนบ้านเราไหมคะ
ค่ะ ก็อาจจะแตกต่างนะคะในมุมของแต่ละประเทศ ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งก็เป็นการเผยแพร่ประเพณีไทยเราสู่ต่างชาติมากขึ้นนะคะ
อืมเห็นศิลปินมาจากแบบว่าหลากทิศหลายทางเลยทีเดียวมาเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะมีการละเล่นต่างๆ ก็คือเหมือนบ้านเรานะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะ ไม่มากเท่าบ้านเราบ้านเราจะอาจจะมีความสนุกสนานมากกว่า
เดี๋ยวให้พี่นัทเนี่ยนะคะช่วยฝากข้อคิดนิดนึงค่ะสำหรับวันสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประเพณีสงกรานต์นะคะ เป็นประเพณีของคนไทยเรานะคะ ก็ควรจะอนุรักษ์รักษาเอาไว้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของประเพณีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แต่อยากให้รักษาในเรื่องของ การไปหาผู้ใหญ่นะคะ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
ค่ะ
ประเพณีด้านศาสนานะคะ คงต้องมีเอาไว้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ความสนุกซึ่งไม่เกินความพอดีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราเคยได้ยินขององค์กรงดเหล้านะคะ ได้พูดถึงเขาบอกว่ามีหนึ่งให้กับสี่ไม่หนึ่งให้นะคะ
ค่ะ
ก็คือการที่เราจะต้อง ให้พรผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไปขอพรผู้ใหญ่
อืม
ให้ผู้ใหญ่ให้พรกลับมาให้เรา
ค่ะ
ให้อภัยนะคะ ที่ผ่านมาทั้งปีมีอะไรก็ให้อภัยกันในวันนั้นหนึ่งไม่นะคะ ก็คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ถ้าจะดื่มอาจจะดื่มบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะคะไม่มากเท่าไหร่นะคะ
อืม
ไม่ที่สองก็คือไม่สร้างความรุนแรงนะคะ ในเรื่องของการเล่นน้ำไม่ที่3ก็คือไม่แต่งตัวโป๊นะคะ
อ่า
ซึ่งการแต่งตัวโป๊เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเพณีของเราเนี่ยอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะและไม่สุดท้ายก็คือไม่ฉวยโอกาสเขาเรียกว่าให้โอกาสตรงนั้นมันทำให้เราต้องฉวยโอกาสไปต้องยับยั้งชั่งใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออยากจะให้ประเพณีสงกรานต์ของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ
อืม
แล้วก็อยากให้เป็นที่ชื่นชมของคนทุกๆรุ่นนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ
ค่ะ มาของน้องเฉียงบ้าง
ขอฝากอีกข้อหนึ่งละกันเพราะว่านอกนั้นอาจารย์ก็พูดไปหมดแล้วนะครับก็คือความปลอดภัยนั่นเอง ขับรถอย่าขับรถเร็วครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามัน
อืม
ถนนมันเปียกนะครับมันจะลื่นล้มคว่ำง่ายอีก
อืม
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คือการเล่น น้ำสงกรานต์ในพวกเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามัน
อืมค่ะ
อืม
จะมีแสงสีเสียงเยอะนะครับถ้าเกิดว่าสาด
ค่ะ
อืมอันตราย
น้ำไปโดนพวกจุดสำคัญเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตหรือว่าไฟไหม้ขึ้นมามันไม่คุ้มกัน
อืม
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะกับดรณัฐการนะคะหรือว่าอาจารย์นัทนั่นเอง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยอีกหนึ่งท่านของเรานั่นเอง AIS VJ เฉียงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่เลยนะคะวันหลังมาอีกนะ โอเคไหมแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับทั้งสองท่านเนี่ยที่มาให้แง่คิดกับเรานั่นเอง
ได้ ครับงั้นเดี๋ยวเฉียงลงไปรอเล่นสงกรานต์กับพี่เอข้างล่างนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรดน้ำอาจารย์นิดนึงแล้วเดี๋ยวตาม
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ลงไปแน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะชื่นชอบกับการเล่นน้ำสงกรานต์แบบไหนมากกว่ากันระหว่างแบบสมัยก่อนนะคะที่เน้นเอาขันพรมน้ำอบใส่กันดูน่ารักน่ารักหรือว่าจะเป็นแบบสมัยใหม่ที่เน้นปืนฉีดน้ำใหญ่ๆแรงๆลุยๆเน้นความสนุกไว้ก่อนดีคะแต่คิดว่านะคะไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกแบบไหนยังไงก็เล่นให้สุภาพนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวกันด้วยรับรองว่าเล่นดีๆเนี่ยมีเพื่อนเพิ่มอีกมากมายเลยทีเดียวและวันนี้เนี่ยน่าเสียใจมากๆเลยเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วยังไงนะคะติดตาม AIS VJA ได้ใหม่นะคะที่นี่เลย www.ais.co.th/yourspace เพราะทุกรูปแบบการใช้ชีวิตเริ่มต้นที่มุมมองสำหรับวันนี้นะคะ AIS VJA ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
God's gonna trouble the water.